สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องทนายศักรินทร์ Family นะครับ ตอนนี้มาถึงปากทางซอยรามคำแหง หกห้า นะครับ กำลังจะเลี้ยวเข้าประตูหนึ่งนะครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ รถติดไฟแดงนะครับ ซ้ายมือก็จะไป ทางลำสาลีบางกะปินะครับ หรือออกไปทางศรีนครินทร์ ส่วน ขวามือก็จะเข้าไปทางรามคำแหงหน้ารามนะครับ แล้วก็ออกไปทางพระรามเก้า พระโขนงคลองตันนะครับ นี่คือ แยกเรียกว่าแยกซอยมหาดไทยหรือแยก รามคำแหง หกสิบห้า นะครับ เอฟ ซี บางท่านไม่เคยมาเนาะนี่คือตึกซ้ายมือตึก เอ บี ที ขายอุปกรณ์กีฬานะครับสะพานลอยข้ามไปยังฝั่ง การกีฬาได้มีตลาดนัดนะครับ วันนี้วัน จันทร์นะครับวันหยุดชดเชยแต่ก็มีตลาดนัดนะครับ ก็เดี๋ยวเลี้ยวขวาไปซ้ายมือวิ่งผ่านตลอดเราต้องระวังรถทางซ้ายด้วยนะครับนี่ เห็นไหมครับเราก็ต้องระวังนะครับรถซ้ายมือวิ่งผ่านตลอด เดี๋ยวก็จะจะเข้าเลนซ้ายนะเพราะว่าจะเข้าประตูหนึ่งนี้นะครับ เห็นตลาดนัดนะครับตั้งแผงแล้วครับมีร่มแดงๆแต่เข้าประตูนี้นะครับ ข้างหน้ามีเขียนว่าอะไรเอ่ย เลี่ยงใช้ถนนเส้นทางที่สิบสอง สิบสามมีอะไรเอ่ยเพราะว่าไม่สะดวก รถราชมังคลาเส้นทางใกล้เคียงมันมีอะไรสิบสอง สิบสามเขาให้เลี่ยงใช้เส้นทางนี้ ก็มาถึงแล้วนะครับก็จะมีรอพอ คอยตรวจรถนะครับ รอพอคอยตรวจแล้วก็มีสวนหย่อมข้างๆในการกีฬานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อินดอร์สเตเดียมหัวหมากฝั่งถัดไปก็จะเป็นราชมังคลากีฬาสถานสถานกีฬาแห่งชาตินะครับ ก็ที่มีแข่งมหกรรมฟุตบอลระดับ ประเทศนะครับที่คนมาเป็นเรือน ครึ่งแสนนะครับ มีบรรยากาศให้เห็นนะครับ เอฟ ซี เด็กๆก็เริ่มออกมาแล้วมันมาเล่นแล้วนะครับมาครับพักผ่อนเห็นไหมครับ คนข้ามถนนต้องระวัง บรรยากาศสวยงามนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่จอดนะครับเพื่อที่จะทำไม เหมือนเงียบๆเหมือนไม่เปิดหรือเปล่าครับ ปกติจะเปิดคนวิ่งเนอะโอ้ หรือว่ายังปิดอยู่ไม่ไม่แน่ใจ เอฟ ซี ไปดูก่อนเห็นคนเดินอยู่นะน่าจะน่าจะเปิดแล้วนะครับ มีเต็นท์กลางข้างในเมื่อสักครู่ น่าจะมีงานต่ออีกนะครับงานสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนื่องจากว่าสนามกีฬาตัวนี้ปิดมาประมาณสามวันนะ ที่สี่ที่ห้าที่หกวันนี้ที่เจ็ด ลองไปลุ้นดูว่าเปิดหรือไม่นะครับ ถ้าเปิดเราก็จะได้ออกกำลังกาย ถ้าไม่เปิดก็วิ่งลานข้างนอกก็ได้ จะมีตรงสวนสวนหย่อมนะครับ แล้วก็วิ่งได้ อันนี้ภายในการกีฬานะครับ บรรยากาศสวยงามนะ ฝนตกมาชุ่มชื่นนะครับ แล้วก็ทำให้ต้นไม้ได้รับ ฝนน้ำฝนก็จะเขียว ขจีเลยนะครับเห็นไหมครับ ต้นไม้ มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่หน้าแล้งเดือนสะเดือนเดือน เดือนสี่เดือนห้าจะแล้งจริงๆ แต่ยังมีต้นมีฝนช่วงนี้มาทำให้ชุ่มฉ่ำอยู่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวแอดเข้าสนามกีฬานะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ